เพื่อนๆหลายคนคงตั้งคำถามกับผมนะครับ ว่าแค่คลิปกำจัดปรสิตปลาภายนอก พวกหนอนสมอ พวกเห็บปลากะโหลกกะลาอะไรพวกเนี้ย ทำไมผมถึงทำออกมาได้ถึง 3 คลิปด้วยกัน ถ้าสงสัยนะครับ ก็ลองเข้าไป add friend ผมใน Facebook ค้นตามชื่อที่โชว์อยู่นี่ได้เลยนะครับ แล้วก็ลองไล่ดูโพสต์ที่ผมโพสต์ไว้ แล้วเพื่อนๆจะสงสัยมากกว่าเดิม ก็จะเข้าใจได้เองครับ สวัสดีครับ จุกน้อย Channel ช่องสัพเพเหระ คลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายครับ ก็แค่เปลี่ยนผลิตภัณฑ์ที่ใช้กำจัดปรสิตปลาภายนอกของน้องปลาทอง ปลาสวยงาม อันได้แก่เห็บปลา หนอนสมอ แล้วก็พยาธิภายนอกต่างๆนะครับ โดยผลิตภัณฑ์ที่ผมจะแนะนำต่อไปนี้ก็คือไซเตตนั่นเองครับ ซึ่งผลิตภัณฑ์นี้เนี่ยเป็นชื่อทางการค้าของตัวยาไตรคอฟอน 5.5% ซึ่งตามฉลากเนี่ยเขาจะระบุมาว่าใช้ควบคุมพยาธิภายนอก เช่นเห็บปลา หนอนสมอ เห็บระฆังก็สามารถกำจัดได้ด้วยนะครับ นี่ถ้ากำจัดปลิงใสได้อีกตัวเนี่ยจะดีมากๆเลยนะครับเนี่ย ก็เหมาะสำหรับปลาสวยงามทุกชนิด โดยเฉพาะปลาสุภาพและปลาทอง แต่ห้ามใช้กับปลามังกร ปลาตระกูลยาคู ปลาเรนโบว์ และปลาซิลเวอร์ดอลลาร์ครับ โดยพวกปลาอ่อนแอผิวขี้แพ้ง่ายที่เอ่ยชื่อมันเนี่ย ผมแนะนำให้ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ครับ โอเชี่ยนฟรีหนอนสมอเห็บปลา ซึ่งผลิตภัณฑ์นี้เนี่ยจะอ่อนโยนต่อผิวแพ้ง่าย อย่างพวกปลามังกร ปลากระบาล กระเบนนะครับ รวมถึงปลาที่เอ่ยมาข้างต้นครับ ส่วนตัวยาเนี่ยก็จะเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับปลาทองแล้วก็ปลาคาร์ฟเช่นกันครับ ก็คือดิมีริน อันนี้เนี่ยเป็นชื่อทางการค้าของสารเคมีที่ชื่อว่าดีฟูเบนซูรอนนะครับ อีกหนึ่งในยาฆ่าแมลงที่นิยมใช้กันแพร่หลายในปัจจุบันเช่นกันครับ สำหรับวิธีคำนวณปริมาณยาก็ง่ายๆครับ ผมก็จะยกตัวอย่างจากไซเตตแล้วกันนะครับ ข้างขวดเนี่ยระบุว่าให้ใช้ยา1กรัมก็1ช้อนที่เขาแถมมาให้ด้วย ต่อน้ำ100 ลิตร ก็ลองมาคำนวณปริมาณน้ำเป็นลิตรจากตู้ปลา 48 นิ้วของผม โดยให้คิดรวมน้ำในระบบกรองด้วยนะครับ วิธีการคำนวณน้ำเป็นลิตรเนี่ยจริงๆผมได้ทำคลิปเอาไว้แล้วนะ แต่เดี๋ยวมาคำนวณให้ดูอีกทีก็ได้ครับ ก็แค่ความกว้างคูณความยาวคูณความสูงของน้ำที่ใส่เป็นนิ้วก็คือ 48 คูณ 20 คูณ 17 ออกมาเป็น 16,320 ลูกบาศก์นิ้ว กับตู้กรองล่าง 36 คูณ 18 คูณ 8 ได้เป็น 5,184 ลูกบาศก์นิ้ว ก็ปริมาณน้ำทั้ง2ตู้เนี่ยมารวมกันได้ 21,504 ลูกบาศก์นิ้ว เสร็จแล้วก็ไปถามในอากูนะครับ ว่าแปลงนิ้วเป็นลิตร ก็ได้ประมาณ 52 ตีเป็นหวยกลมๆ ก็ 350 เนาะ ก็ใช้ยา 3 ช้อนครึ่ง ถูกต้องไหมครับ ทีนี้เนี่ยมาสมมุติโจทย์ให้ยากกว่านี้นิดนึงแล้วกันครับ เพื่อนๆเนี่ยจะได้เข้าใจในเรื่องของการนำวิธีการเทียบบัญญัติไตรยางศ์มาใช้ในการคำนวณอะไรต่างๆ ตามที่เคยบอกไปครับ บัญญัติไตรยางศ์เนี่ยเป็นคณิตศาสตร์ชั้นประถม 4 ถึงประถม 6 นะครับ ใครลืมยกมือขึ้น ไม่เป็นไรครับ ก็จริงๆเนี่ยการเทียบบัญญัติไตรยางศ์เนี่ยผมมองว่าเป็นวิชาเลขหมวดหนึ่งที่มีประโยชน์มากๆ สามารถนำมาใช้กับชีวิตประจำวันได้ในหลาย ๆ เรื่องนะครับ รวมถึงเรื่องนี้ด้วย ก็ยกตัวอย่างโจทย์นะครับ สมมติว่ายาเนี่ยหรือเกลือหรืออะไรก็ตาม สมมุตินะครับ สมมุติ ก็ฉลากระบุให้ใส่ยา 3 ช้อนต่อน้ำ 75 ลิตร แล้วถ้าน้ำ 350 ลิตรของผมเนี่ยต้องใส่ยากี่ช้อน ก็ตั้งการคำนวณเลยครับ ถ้าน้ำ 75 ลิตร ใส่ยา 3 ช้อน น้ำ 350 ลิตร ก็ใส่ยาเท่ากับเท่าไหร่ ก็คือเอา 350 มาคูณด้วย 3 แล้วก็จับ 75 ลงมาหารครับ ซึ่งก็คือเท่ากับใส่ยา 14 ช้อนนั่นเอง ก็อีกสักตัวอย่างแล้วกันเนาะ จะได้เข้าใจกันมากขึ้น ก็สมมติปลา 4 ตัวเนี่ยกินอาหาร 36 เม็ด แล้วถ้าปลา 41 ตัวล่ะ จะกินอาหารกี่เม็ด ก็แค่ตั้งเอา 41 คูณ 36 หารด้วย 4 ก็ได้เป็น 369 เม็ด ก็น่าจะเข้าใจกันแล้วเนาะ ทีนี้ก็จะคำนวณอะไรก็ตามนะครับ ก็ให้ตั้งการคำนวณตามที่ผมยกตัวอย่างมาให้ได้เลยครับ ง่ายๆ ก็มาต่อกันด้วยวิธีการใส่ยานะครับ ก็เหมือนเดิมที่ผมเคยทำไว้ในคลิปก่อนๆ ผมก็จะละลายยาใส่ขันเล็กๆ คนให้ละลายนะครับ แล้วก็แบ่งเทยาเนี่ยออกไปหลายๆส่วน จะเทตรงไหนก็ตามเนี่ย เดี๋ยวยาก็จะวนลูปไปทั่วระบบของเรา กำจัดพวก monster ทั้งหลาย ผมเลือกเทยาลงในช่องกรองช่องสุดท้ายครับ ระหว่างการให้ยาเนี่ยให้ปิดหลอด UV นะครับ เพราะมันเนี่ยจะไปทำให้ประสิทธิภาพของยาเนี่ยลดลง แล้วก็ควรแบ่งยาออกไปหลายๆส่วน เทห่างกันสัก 15-30 นาที ส่วนตัวผมเองเนี่ยจะแบ่งยาออกเป็น 3 ส่วนครับ เทห่างกันครึ่งชั่วโมง เหตุผลก็คือหากเทยาไปรวดเดียวเนี่ย แล้วเกิดปลาเนี่ยรับยาไม่ไหว ปลาอาจจะเมายาแล้วก็กลับดาวได้ครับ จึงควรเทยาส่วนแรกเนี่ยลงไปแล้วก็ให้เฝ้าสังเกตอาการผิดปกติของปลาครับ ว่ามีอาการเมายาไหม ลอยตัวทิ้งตัว หรือว่าอะไรที่เขาแปลกๆที่ว่าเขาไม่เคยทำนะครับ ก็ให้หยุดนะครับ ไม่ใช่ดันทุลังเทยาจนครบ เปลี่ยนถ่ายน้ำออกสัก 20-30% เพื่อเจือจางยานะครับ แล้วก็พิจารณาวันเวลาใหม่ที่จะให้ยา ก็คือเลื่อนออกไปก่อนนะครับ หรืออาจจะต้องเปลี่ยนตัวยาเป็นตัวยาแบบอื่น ก็คืออาจจะต้องเปลี่ยนตัวยาอื่นแทนนะครับ ไม่รู้เป็นไรช่วงนี้ลิ้นพันๆกันนะครับ แต่ถ้าน้องปลาเนี่ยปกติดีร่าเริงรับยาไหว ก็ให้เทส่วนที่2แล้วก็ทำเช่นเดิมครับ เฝ้าดู เทส่วนที่3แล้วก็จับตาดูน้องปลาอย่างใกล้ชิดสักชั่วโมงหนึ่งนะครับ หากไม่มีอะไรผิดปกติ ก็ถือว่าเรียบร้อยโรงเรียนจุกครับ จากนั้นเนี่ยก็ให้ทำตามที่ฉลากยาระบุเลยครับ ว่าใส่ยาอีกทีเนี่ยวันไหน การเปลี่ยนถ่ายน้ำต้องทำอะไรอย่างไร ส่วนตัวผมนะครับก็จะทำตามปกติ ก็คือจะเปลี่ยนถ่ายน้ำปลาทุกวัน 20% สำหรับเรื่องของการงดอาหารเนี่ยระหว่างให้ยา ส่วนตัวผมเนี่ยจะให้น้องปลาตามปกติครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่กังวลว่ายาเหล่านี้เนี่ยจะไปทำให้ระบบกรองล่ม หรือว่าแบคทีเรียดีเนี่ยที่อุตส่าห์ประคบประหงมเลี้ยงมานาน ต้องมาลายตายสิ้น ไม่ต้องกังวลครับ ยาฆ่าแมลงเหล่านี้เนี่ยจะออกฤทธิ์กับสัตว์จำพวกที่มีข้อปล้อง เช่นหนอนอะไรต่างๆ กุ้ง ปูอะไรพวกนี้นะครับ จึงไม่ส่งผลกระทบกับแบคทีเรียครับ ฉะนั้นเนี่ยบอมยามันทั้งระบบได้เลยครับ เอาไว้สิ้นซาก สุดท้ายครับผมก็ฝากถึงเพื่อนๆเนี่ยที่ชื่นชอบไอ้ปลาทองสยองพันธุ์ผสม อย่างน้องฉลามน้อย ปลาวาฬน้อยนะครับ มาจอยกลุ่มที่ผมและเพื่อนๆร่วมอุดมการณ์เนี่ยได้จัดตั้งขึ้นมา โดยหวังว่าสักวันหนึ่งนะครับ จะมีสุดยอดซูเปอร์ไซย่า breeder คนไทย ที่จะสามารถเพาะพันธุ์ทำให้ปลาทองสายพันธุ์นี้เนี่ย stable อยู่ตัวคงที่ในนาม Breeder Thailand นะครับ ซึ่งผมเชื่อเลยว่าปลาทองฉลามเนี่ยจะต้องเป็นที่นิยมแพร่หลายไปกับนักเสพติดปลาทองไปทั่วทุกมุมโลกแน่นอนครับ ท้ายสุดครับเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถเอาวิธีการที่ผมได้เล่าให้ฟัง ไปสามารถปรับใช้ให้เหมาะสมกับวิธีการของเพื่อนๆกันได้เองเลยนะครับ ท้ายสุดๆๆผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ขอบคุณที่รับชม จุกน้อย Channel ช่องสัพเพเหระ